อยู่อยู่ไส
อยู่อำเภอกันทรารมย์ครับ
โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆเนาะ
ครับ อยู่ใกล้ๆเที่ยวเอา
ใกล้
หนาวบ่ <laughs> อันนี้ไก่น้อยจากเมืองลาว คันบักเบง
ลูกสุด คันบักเบงสุดละยี่สิบบาทลูก
สุดละสิบบาท เอาขึ้นไปไหว้ข้างเทิง
แม่นแม่น
นะครับ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขามาเยอะควรเอ่ยจะมาหอดวัดผู้ปีใหม่แต่มีแต่ความสุขความเจริญควรจะเมื่อหอเฮือนซ่านหานโฮมลูกเด้อจะอุดมโภชนาข้าวน้ำปลาปิ่งสุสุแนวส่วนว่าเงินคำแก้วเพียงพอให้ใส่ใจลูกเด้ออย่าได้ทุกข์อย่าหายแค้นก่อนขาดจนให้จะปฏิบัติตนได้ผลดีโดยมากตกมาในเดือนหน้าหากสิดีเรียนขึ้นไปได้กว่าสุปีเด้อเด้อมันเยินมันเยิน
สาธุครับ สาธุหลายๆคุณแม่ นี่ขึ้นไปไหว้พระกันครับ พระเศรษฐีทิพมนหลวง จันมาจน ณ ปราสาทวัดพู อาณาจักรเศรษฐปุระ เมืองแห่งเศรษฐี มื้อนี้พระเศรษฐีทิพมนหลวง มาบูชาพระเศรษฐีครับ มาบูชาเมืองเศรษฐีนำกัน ผู้เก่า เศรษฐี เศรษฐีทั้งเก้า ณ ปราสาทวัดพู จำปาสักครับ อาณาจักรเศรษฐปุระ เมืองแห่งเศรษฐี มื้อนี้พระเศรษฐีทิพมนหลวง มาบูชาพระเศรษฐีครับ มาบูชาเมืองเศรษฐีนำกัน ผู้เก่า เศรษฐีทั้งเก้า ณ ปราสาทวัดพู จำปาสักครับ โอมอุอะมุมะมุนมัง สัพพะพลังมหามุนมี อุอากสะมูลมังมีมา สิทธิสวาหะ อย่าได้ขาด อย่าได้โบก เงินคำตกลงมาคือฝนแสนหา อุบาทจังให้หายกายนี้เป็นไทยเศรษฐีมีเงินคำเต็มกระเป๋าอึ้งตึง อันนี้เอามาแจกนะครับ ผู้ใดอยากได้หยิบเอาเลยนะครับ ครับ ญาคูขี้หอมผมสิวางไว้นี่นะครับเด้อพี่น้อง
โอ้ค่อยเอานี่เอาออกไปนี่นี่
โอ้ พัน พันทองเหลืองคือใหญ่คืองามแท้ พันใหญ่นี่ เศร้าบาทเนาะ ครับผมยาย พระเศรษฐีทิพมนหลวง แต่เมืองจำปาสักนี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นบ้านเฮาว่าอันเศรษฐปุระเก่ากว่าเขมรเป็นยุคต้นของศิลปะเขมรครับ
เป็นถูกต้องให้สิบคะแนน
ให้สิบคะแนนเลยว่ายาย <laughs> โดยเป็นยุคละ
ว่าถืออีกเด้อหั่น
ครับพออีกก็ถึงอีก
อืม บ่ได้เทื่อถือได้ ว่าเธอถือหลายจิตแล้วก็ไปกินน้ำหวาน
<laughs> พุทธังเป็นคำ ธัมมังเป็นเงิน สังฆังเป็นแก้ว มามะมามามีรัตนหิรัญยโภคาภวันตุเม โอมอุอะมุมะมุนมัง สัพพะพลังมหามุนมี อุอากาสะมุนมังมีมา สิทธิสวาหะ โอ้ย หูถาดเดี๋ยวครูมาหอนมาเติงเลยเด้อครับเดี๋ยวครูสาธุครับข้าน้อย เดี๋ยวครูเฒ่าเจ้าราชครูหลวงพุทธสมิกเดี๋ยวครูขี้หอมแห่งเมืองนครจำปาสักมื้อนี้เอามามอบถวายเด้อครับเดี๋ยวครู ยอมมือใส่หัวเนี่ยสาธุเออสาธุสาธุ สาธุ วัดอมาตยารามเมืองจำปาสักมาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับจากคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์เมืองอุบลหลวงปู่เสากันตสีโล วัดที่หลวงปู่เสาเคยอยู่ครับวัดอมาตยารามหลวงปู่เสาเคยมาจำพรรษาอยู่นี่ อยู่จำปาสัก ซุ่มเย็นเมืองจำปาสักอู้บ่ได้ข้างหน้าเนี่ยบ่เห็นทาง
ว้ายจักเท่าไรเลื่อนถ้าก็มันตก
แม่นตกญ้อนโยมมา
<laughs> ไหววัดทำบุญแล้วพอดี
โอ้ตาย
ตกแห้งจนบ่เห็น
แห้ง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 อีหลี
จนบ่เห็นทาง
แห้ง
ทั้งลมทั้งฝนโอ้ยตกแบบตกแห้งอัศจรรย์หลายครับแดดเบิดมื้อนะครับแดดแบบ
ฟ้าร้องฝนมา เนาะ
แดดแดดแห้งอัศจรรย์คือกันฝนตกก็ตกแห้งคือกัน ซุ่มเย็นอีหลี แล้วภารกิจทุกอย่างฝนตกครับ
โอ้สาธุสาธุ
โอ้ยสาธุครับสาธุ
มีบุญมีวาสนาแหละ
สาธุครับ ไปกลับบ้านเฮา เสร็จสิ้นภารกิจ ภารกิจให้พระยากูจุนเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวเสร็จสิ้นเดินทางกลับบ้านเราได้ อ่าเราเหยียบข้ามมาแผ่นดินไทยแล้วครับ เดินกลับบ้านเรา เข้าอุโมงค์เหมือนเดิม ไทยแลนด์ กลับถึงไทยอย่างปลอดภัย